ค่ะพร้อมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่เป็นโครงการเยี่ยมบ้านนะคะ ในส่วนของ เยี่ยมชุมชนที่
อืม
ต้องการในส่วนของ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นรถเข็น
ถ่ายแล้วเหรอ
หรือว่าเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ในส่วน
เรียบร้อย
ถ่ายบัตรซื่อๆ
ตรงนี้ทางเทศบาลก็
เอาไปให้เพิ่นเบิ่งค่ะ
พร้อมกับคุณหมอปิงนะคะจากโรง
เอาไปจำนำบอก
เอาไป
พยาบาลธัญรักษ์เนี่ย
บอกว่า
ก็ให้
เอา
มาเยี่ยมทางคุณยายนะคะที่อาจจะมีภาวะปัญหาในเรื่องของการเดินนะคะ
รถเข็นมาให้ อ๋อ
ค่ะ
ก็มอบในเรื่องของรถเข็นให้เพื่อ
บ้านน่ะเขามีแต่อะไรมาโปกบด
อำนวย ความสะดวกในการดำรงชีวิตให้กับคุณยายนะคะ
เมียเขา
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบเป็นยืมใช่ไหมคะเป็นโครงการยืม
ค่ะเป็นยืมครุภัณฑ์ของเทศบาลนะคะ
ข องเทศบาลค่ะอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ามีใครที่มีปัญหา ขาดแคลนก็คือทำเรื่องไปที่เทศบาลเหรอคะหรือยังไง
ค่ะทำเรื่องมาที่เทศบาลก่อนนะคะ ถ้าเราพอมีเราก็จะ ให้การสนับสนุนต่อไปนะคะเป็นลำดับต่อไป
ค่ะค่ะ
นะ พาแม่มา
โอเคมีเบอร์โทรไหมคะที่ติดต่อในการถ้าสมมติว่ามีคนที่มีความต้องการนะคะ
เป็นเบอร์โทรของเทศบาลนะคะ 043 246 505-6
ค่ะ
ต่อ 62 นะคะ
อ๋อค่ะ
ห้าผู้สาวไปขาย
ขอบพระคุณท่านผอค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
เข็นอยู่ข้างหน้า
รถเข็นรถเข็นมา
เอารถเข็นได้ไหมครับ
เข็น
เราขอเก็บจากขนม
คุณแม่เกลค่ะ
แล้ว คุณแม่ดีเพื่อนคุณแม่ด้วย ที่นี่บอก
อืม เป็นถึงลูกหลาย
นะครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามรูปนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ขึ้นได้หลาย
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
83
โอ้อายุ83
สวัสดีค่ะ
ภรรยา แม่
เพิ่นมามอบให้ก็ได้ ไปเที่ยวบึงทงซาง
ผมบอกคุณยายไปเที่ยว
บึงทงซาง
ผมก็อยากทำให้แม่อย่างนี้
มีลุงซางแม่นอยู่ค่ะ
แม่
แม่
นี่
มีเหลือไหมเนี่ยผมจะให้แม่
จ้ะ
ต้องถามอยู่
คะ
มีไหม
มีเหลืออยู่ไหม
วีลแชร์ใช่ไหมคะ
แม่ผม86 80แล้ว
ให้คือเหมือนจะพอมีอยู่ค่ะ
เดี๋ยว ทำงานแล้วก็จะ เดินได้ไหมยืนขึ้นแล้วก็เดินได้ไหมครับ
เดิน
ก็ได้นะ
เดินพอได้อยู่แต่
นิดเดียว
ใช้เป็น
มัน เดินมากไม่ได้
รบกวนขอ
walker
บัตรประชา
ไม่ทางไม่
แม่กระเป๋าเงินแม่อยู่ไหน
นั่นเรานี่
รอให้คุณหมอได้ขโมยเอาไหม
ผมมีแค่ 100 กว่าบาทเองคุณแม่
อยู่ในกระเป๋าตังค์แม่ละมั้งบัตรประชาชน
เดินแล้วมัน
เดินไม่มีแรง
อุ้นเนี่ย
มันไปใส่ตะกร้าเนื้อเอง
เรา ขยับอย่างนี้มันก็ดิ้น
อายุเท่าไหร่นะคะ
80 กว่าเนี่ย
โอ้ย
88 84 15เนี่ยลูก
ลูกสาว
บ่อยู่ฮอดร้อยหรอก
เออ
ไปแล้ว
แม่นตี
ไปแล้วเป็นเปลี่ยนทุกคนเนาะ
แล้วโรคประจำตัวอย่างอื่นมีบ่คะแม่
อุ้มเนี่ยมันน่าสุโลกเขาแล้วเนาะ
เออเป็นอีหยังเนี่ยคะ
เป็นเบาหวาน
เบาหวานความดัน
เบาหวานความดันเป็นบ่คะ
ขาดแต่ความน่ารัก
เป็นหายแล้ว
โอ้
ความดันหายแล้วเนี่ย
เบาหวานอะไอ้ความดันหายแล้วเนี่ย
โอ้โหรีบๆคนเด้อ
แมนยูแมนยู
ต้องขยัน
เอาเพราะ
เอ้าแมน
ยาง
ว่าเอาเพราะว่า
ยูนะเนี่ยไม่ใช่
ขยันยาง
โอ้แมนยูนั่นแหละ
เบาหวานอะไรอ่ะ
เออเป็นทุกคนนั่นแหละเนี่ยหนูเกิดที่หลังหนูก็เป็นอยู่หนูก็มีโรคอยู่เด
เป็นโรคอยู่แล้วฮะ
ค่ะหนูก็เป็นไขมันในเลือดสูงอยู่เด
โอ้
เป็นแต่เจ้าก็อยู่ป่วยแล้ว
อันนี้
โรคขาดความอบอุ่น
หนูก็ต้องออกกำลังกายเด้แม่หนูก็ต้องออกจุกของอยู่
เห็นไหมเชื่อคุณหมอได้ต้องออกกำลังกายกินข้าวแล้วห้ามนอนยืดแข้งยืดขาก่อน
แม่นค่ะกินข้าวแล้วแม่ต้องนั่งแล้วก็ยกแข้งยกขา
ยกขา
ยกขานี่ยกแขนนี่ยกแขน
ขอบพระคุณนะคะ
นั่งนั่งอยู่แม่ก็ยกแขน
นั่นล่ะ
เออ
แม่ยกแขนขึ้นหายใจเข้า
บอกอยู่บอกตลอด
เดี๋ยวมันจะไล่ติดนะ
ลึก
<laughs> อะไร
เนี่ยพอคุณ
นี่
ๆเออค่ะแต่ถ้า
ไอ้นี่ก็ปวดเนี่ยนี่
เออถ้าเขาบ่ขยับเดี๋ยว
มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
ลอง
คอเขาสิตีบเขาต้องออกกำลังกายยกแขนขึ้นมือละ10เทื่อ10เทื่อ
ดู
คุณหมอ
หายใจเข้าลึกๆบริหารปอดนำ
จ้ะ
เออแน่ทำถูกต้องเออถูกต้องเยี่ยมมากทำแบบนั้นแหละค่ะ
หนูว่าเป็นโรคไม่ได้คือคนเป็นโรคเลยเนาะ
นึกว่าไปอยู่ เป็นเลขนี้นะ
เอาไปแล้วจะป่วยแล้วลูกเด้อ
เออสาธุ
ไม่ใช่แค่แม่ไม่ห่วง
เดี๋ยวหนูจะมาป่วย
เอาจะป่วยลูกแม่บ่ให้ป่วย
ค่ะโอเคโอเครับคำบ่ป่วยสัน ยิ้มดีแล้วล่ะ
ไปทำงานก็อยู่เทศบาล
กินข้าวเที่ยงหรือยังคะมื้อนี้
ที่นี่ไงเลย
กินแล้วค่ะ
อ๋อแซ่บบ่แม่
ได้ทาน
ก็พอกินได้
เออ
พอรู้ว่ากินข้าว
ภาษา
เออ
อืม
ว่าจะได้กินน้อยๆก็พอ
ไปกินที่มันจะมีที่หนึ่งออกมาให้เลยว่าอู้มันไกลไปเราก็เอาที่ใกล้บ้านนี่แหละ
เออ ดีแล้วล่ะ กินพออยู่ได้กินหลายเดี๋ยวมันสิอ้วน
ก็เลยประสาน
เนาะที่จริงนี่อันนี้
ที่นี่พระเจ้าเข้าดาวนี่นะครับ
เทศบาลเอามาฝากได้เหนียวมาให้ปิดหูดัง
น่าจะเข้าอยู่นะ
เทศบาล อืม
น่าจะเข้าดาวอยู่นะคะ
ลืมให้ใส่แหม
ครับ
อ๋อ
เพราะมันจะบอกใน
เพราะว่าบ่ได้ใส่เนาะ
เบอร์เทวดาเนาะคุณหมอ
แปลกๆนี่แหละ
เอาเป็นยังล่ะหนูใส่แล้ววันนี้แต่ถ้าเกิดผู้อื่นมาเยี่ยมอย่าลืมใส่เด้อแม่เด้อ
ระวังเอา เห็นไหมคุณหมอก็ยังไม่ใส่แมสเลย
หนูไปตรวจมาหลายเทื่อแล้วของหนูบ่มีดอกโควิด
ใส่ ใส่ฮะแต่ว่าถ่ายทำหนังก็ต้องใส่
มันมีเต็มบ้านอยู่เนี่ยบ่
โอ
ก็ว่าคุณห้มอ
ได้ใส่ไปลุย
จ้า
เมื่อไหร่เขา
จ้า
ก็ใส่
อยู่ไปเปิดหมวก
มีเจลละมีแอลกอฮอล์ล้างมือนำเด้อค่ะเอาไว้ฝาก
ถ้าเป็นเล่นว่าอยากไปทำมีอะไรเชื่อไหม
จ้า
เด้อ
เมื่อกี้เพิ่งไปบริจาค
เอาไว้มีบ่
ฮะ
ผมเอาของลูกมาเนี่ยมาสอบหนึ่งแหละเชื่อ
มีไว้เบีย
มีไว้บ่
ก็จะไปให้ว่าจะเอาให้ไปขายพี่นุชก็เลย
มีจะขวดบ่ลูก
อ๋อนี่แหละหนูเอามาให้แม่นี่
เอาไปให้ที่โรงพยาบาล
ที่
แม่นแม่น
ลูกที่บอกว่าอยู่สิงคโปร์
โอ้กดแล้วก็ล้างนี่
จ้า
อ่ะเขาไม่อยู่
มันก็จะ
พูดเพราะๆเขาถ่ายเขา
พอเหยียดได้เลย
นั่นหมด ไปได้
อืม
แต่ต้องหาเบาะมาเสริมเดี๋ยวแม่เยี่ยวใส่ ขาวางดิวางนี่
บ่เกี่ยวดอก
จ้ะ ดีไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบ นั่งสบายไหม
แต่
ใครเอามาให้
ก็ลูกคุณลูกคุณเต้าเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่
คุณหมอล่ะ
หมอปิงกับเทศบาล เรียบร้อย ไม่ได้ล็อกอะไรเรื่องไทยอยู่หลายคนนี้เลย
โอ้ย น้ำได้อยู่
ไม่ใช่
โอ้ยหาบได้แล้วค่ะ
มันไม่หยุดเลยที่บ้าน
แม่มาเด้ออบต
ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวชื่อนะครับ